จะงอนอีกช่องหนึ่งครับ พี่ไปที่อาบน้ำฟอนไม่อาบเหรอ เดี๋ยวฟอร์ดจะกลับมาอาบครับ เพราะว่าฟอร์ดอาบน้ำมันจะนาน เราจะไม่ได้กินกัน เดี๋ยวจะไม่ได้กินกันหมายถึงว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวกัน เออ ให้พี่แพรรี่ทำให้ค่ะ โอเคครับ <laughs> ค่ะให้แล้วค่ะฟอร์ดเออน่ารักนะ น้องไปหาหมอวันไหนครับวันที่ยี่สิบสี่ครับ ไปหาพี่หมออ้ำคิดถึงพี่หมออ้ำมาก มากินข้าวกับพี่หมอดีกว่า น้องฟอร์ดไปจันทบุรีไม่ครับไม่ได้ไปครับฟอร์ดจะกลับบุรีรัมย์วันที่ยี่สิบหกครับ แล้วขึ้นมาอีกทีวันเกิด อุ้ยขอบคุณครับพี่พาร์คน่ารักมากเลย อืม ทำไมคนอีสานหล่อทุกคนแบบนี้ หายงอน เอฟ ซี ยังคะ ช่องนี้ไม่มีงอนครับ คือเกิดอะไรขึ้นเหรอผมจำไม่ได้ งอนเรื่องอะไรอ่ะ เขามีอะไรกันเหรอ หืม งอนเรื่องอะไรกัน ฮะ ไปเที่ยวไหนครับวันเกิด ไม่บอก อยากรู้ใช่ไหมซื้อน้ำพริกก่อนสิอ่า น้ำพริกอร่อยมากขอบคุณครับ อืม
แล้วเธออะไร
เปล่าไลฟ์สดอยู่
แล้วเธออะไรอ่อน แล้วเธอเล็กออสตี
อาบให้มันเร็วๆหน่อย ตาไปไหนครับ นอนคนละห้องครับ จะให้นอนกันสามคนเหรอ
ไม่รู้รอเธอ
ไม่
ไม่รู้นะ
งอนบ้างจะได้รู้แหม อะไร
อะไร
<laughs> เปล่าคุยกับ เอฟ ซี จะได้รู้อะไรอามา
เอฟซีซื้อซื้ออื่น
ปักตะกร้าเลยค่ะได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวปักครับ เดี๋ยวปัก อุ้ยอร่อยมาก
เอฟซีก็คืออร่อย
<laughs> ส่งบ้านเขียวแล้วลูกอ๋อแอปฟ้าครับแอปฟ้า เฮ้ยต้อมธนาวุฒิอยากสั่งเหรอครับ น้องตอบน่ารัก ใช่ฟออารมณ์ดี ถ้าอยู่ช่องนี้ฟออารมณ์ดี ฟอร์ดกับพี่ตาอายุห่างกันไหมห่างกันครับ พี่ตาแกจะสี่สิบแล้ว ห่างกันเยอะ
เธอหันกล้องไปทางเตียงเธอเด้อเออไปทางนู้นเถอะ เขาเอาของก่อน
ไม่ได้อยากดูเลย
ไม่ได้อยู่มันอยู่มันโกะอะไร
อืมฟอร์ดประกรณ์ครับ คิว เอฟ ฟ้าฟอร์ดประกรณ์สั่งได้เลยผมไม่มีไม่มีตะกร้า ค่ะอะไรเซาเครียด
โอ้ยเขาไม่ได้เครียดหรอกพวกหล่อนนี่ก็ไม่ตื่นนะ
อะไร
นะ
ฮะ
ด่า เอฟ ซี ไง พวกหล่อนนี่ก็ไม่ตื่นนะ
เซาเครียดละเจ้าฟอร์ดหน่อย
ตา
อ๋อหมายถึงที่ฟอร์ดเครียดนะ ฮะพี่เบลลี่
นะ
ที่ฟอร์ดเครียดเหรอ
เออเสาเครียดคือบอกอย่าอย่าอย่าเครียด
อ๋อ
ไม่ตื่นกันบอกแล้วคนแก่อย่าไปพูดอะไรให้คนแก่มันใช้สมองน้อย
<laughs> ออกมาวินเลย ก็นั่นแหละ
ไม่ตื่น
<laughs> ตื่นค่ะตื่นเออ
ไม่มีใครเขางงเขางอนอะไรกันทั้งนั้น
<laughs>
บ้า
ป้าชื่นบอกกูขำ
นะ
ป้าชื่นบอกกูขำ
อะไร
ขำพี่แพรรี่
ก็อะไรอ่ะ ไม่ทันเด็กไงเนี่ยถึงโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกกันก็อย่างนี้แหละ
เออ ว้า
เนี่ยชอบเลยคอลเซ็นเตอร์ชอบเลยแบบเนี้ย
อืม
โอ้โห
น้องตอบคำถามดีมากค่ะชื่นชมเออเห็นไหมล่ะเนี่ย
ชื่นชมชื่นชมอะไรไปสั่งน้ำพริกนู่น
ว้า
ต้องมาชื่นชมกัน
น่ารักมาก
ชื่นชมแล้วมันกินเข้าไปได้ไหม
จะเป็นพระเอกช่องไหนดีคะโอ้ยเขาเซ็นเรียบร้อยแล้วจ้า
อะไรนะ
เขาถามว่าจะเป็นพระเอกช่องไหนเขาเซ็นเรียบร้อยแล้วจ้าเออ
เออเนี่ยพูดอย่างนี้อีกจะไปตัดไปลงอีก
อ้าวจบเลย <laughs> น้ำพริกอร่อยมากครับขอบคุณมากครับผม น่ารักมาก
กินอะไรอ่ะ
มะม่วง
อ๋อ ของเปรี้ยวอ่ะ
ไปซื้อมาเมื่อวานอ่ะ
ฮะ
ที่ซื้อมาเมื่อวานแช่ตู้เย็นไว้
มะม่วงเปรี้ยวอ่ะ
ใช่ กินเปล่า
ไม่เอา
ไม่ดองไม่ของลอง อืม หาพูด
อะไร
เขาบอกว่าคนอะไรวีนได้น่ารักมากเลย
ฮะ
<laughs> เขาบอกว่าคนอะไรวีนได้น่ารักมากเลย <laughs>
ทุกคนต้องตื่นนะไม่งั้นทุกคนจะเป็นเหยื่อของปกรณ์นะ
หาพูด
ทุกคนก็จะโดนปกรณ์ปั่นหัวนะ
<laughs>
ทุกคนต้องเชื่อฉันนี่
เหรอ
ถ้าไม่อยากโดนปกรณ์ปั่นหัวต้องเชื่อฉัน
เออ
ไม่งั้นทุกคนจะโดนปกรณ์ปั่นหัวจ้า
ของสด ใช่ครับ คุณยายได้กลับบ้านแล้วครับวันนี้ อ่า
โอ้
น้ำพริกเลือกรสชาติได้ใช่ไหมได้ครับได้ครับ นึกว่าซอยสี่อยู่ซอยสองครับสองทับสอง
อะไร
เขาถามอ่ะ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าฟอร์ดซอยสองเพราะบ้านฟอร์ดอะอยู่ซอยสองไง สองทับสอง
ซอยฟอร์ดซอยสองก็คือซอยทีละสองคน
เออ มันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเกเท่า
อืม
ฟอร์ดปกรณ์ขวัญใจเกเท่า
แสดงว่าคุณก็คือเกย์เท่าเลยคนหนึ่ง
ปกรณ์ ขวัญใจเกเท่า
<laughs>
ชอบเกเท่า
กลับจันทบุรีกับพี่แพรรี่ไหมครับ ไม่ครับ ไม่ได้กลับครับ
ปกรณ์เกเท่าจบ
ก็พี่แพรรี่ไงเกย์เท่าเขาชอบแบบ feel นี้แหละ
อืม
feel เกย์เท่า คุณแพรรี่วีนได้น่ารักจริงๆเฮ้ย <laughs> พูดเนาะ
ขนาดขนาดวีน เอฟ ซี ยังชมอ่ะ
เออ
จบอะไร
ก็คือกลัวโดนด่าไง
ในหวีฉันไปไหนหมดวะเนี่ยเอ้าแล้วหวีสีขาวไปไหนเนี่ย
เออ
ตายห่าละ ยุ่งเลย ฉันว่าฉันเอามาด้วยนะ เอาหันกล้องไปทางหน้าจอทีวีแป๊บนึง
ได้ไหม
กลับกล้อง
ใครมา
มันก็กลับไปสิฉันจะหาหวี
อืม แป๊บหนึ่งนะทุกคน
ค้นหาหวีก่อนแป๊บนึงเอ๊ะหวีสีขาวไม่ได้เอามาเหรอเอามานะ
ผมไม่เห็นเลยนะ ไปเห็นแต่สีส้ม หวีสีส้มอ่ะ
สีส้มไม่ใช่ของเขาสีส้มของพี่ก๊อฟ หวีอันนี้มัน
อืม
มันไม่อยู่ตรง
ขาดหวีไม่ได้ ผมเริ่มยาวแล้วไงทุกคน ต้องหวีหน่อยต้อง
ไม่ผมยาวผมมันผมมันตรง
จัดทรงจาก
เพอเจอร์นะ
เอา แล้วให้พูดยังไงอ่ะ
ไม่ได้ยาว
เจอยัง
แต่มันไม่เป็นตรง โอ้ หวีเขา ดีกว่าไม่ใช้หวีเลย
แพรรี่กราบฟอร์ดหรือยัง
อะไรนะ
เขาถามว่าแพรรี่กราบฟอร์ดหรือยัง
ฮะ
กราบฟอร์ดหรือยัง เขาถาม
หล่อนก็ต้องตื่นก่อน หล่อนก็ต้อง
แกบอกว่าหล่อนก็ต้องตื่นก่อน เขาบอกไง
หล่อนนี่หล่อน
พี่แพรรี่ฝากบอกมา โอ้ย อร่อยมาก ไปครับ
หัวต้องกราบฉันเพราะฉันมาเลี้ยงก้าง
อืม คางกุ้งอร่อยมาก ถูกต้อง อร่อยมากจริงครับ รอติดตามเลย
ตามอะไรกัน
เขาถามไงว่าวันเกิดไปเที่ยวไหนฟอร์ก็เลยบอกว่ารอติดตามครับ
อืม แถวๆนี้แหละ
เที่ยวหมอชิดครับ
นครชัยกรุงเทพบุรีรัมย์
นครชัยครับ
วันเกิด จัดทัวร์ให้ นครชัยกรุงเทพบุรีรัมย์จบไหม จบนะ จบ
อืม นะ แต่น้ำพริกอร่อยจริง น้ำพริกอร่อยจริง พลาดได้ไงวะลืมมาได้ไงเนี่ย
น้ำพริกที่กินแล้วท้องร่วงเหรอ
อืม <laughs>
โอ้นั้นเอามาสามกระปุกหมดเกลี้ยงเลย
อะไรอ่ะ
น้ำพริกอ่ะ
น้ำพริกอะไร
ก็น้ำพริกเธอไง
อ๋อ
ที่ได้ไปอ่ะสามกระปุกโอ้โหหมดเกลี้ยงเลย
ดีไหม
ไม่ทำหกไง
โอ้ย
สรุปแล้วก็ทำหกก็เลยไม่ได้กินโชคดีไปท้องไม่เสียเลยนะ
ตายละ อันนี้เป็นสูตรใหม่ทุกคน ยังไม่เปิดตัวเดี๋ยวลองชิมให้ดู อันนี้ก็เป็นชิมครั้งแรกเหมือนกัน แต่ยังไม่บอกหรอกว่าแบบอะไรยังไง เดี๋ยวรอดู <laughs> อุ้ยขอบคุณครับ น่ารักมากเลย คอยดูว่าจะ work ไหม
ข้าไม่ไปแก้คัน
หืม ก็ใช้ได้นะ
ไม่อาบน้ำแล้วรู้สึกดีมาก
หืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับพี่มีโซ มันก็จะเผ็ดว่ะ ทุกคนกินเผ็ดได้ไหม แต่เผ็ดเลยอ่ะ เผ็ดอ่ะ เผ็ดมาก
กรุงเทพอย่ามาอยู่นะทุกคนรถก็ติด
อือหือ เผ็ดมาก
คนก็แออัด เสียสุขภาพจิต
โอ้ยขอบคุณครับ อืม อร่อยอ่ะ
แล้วเข็มขัดฉันอยู่ไหน
นี่
แล้วเธอเปลี่ยนได้ละกางเกงตัวนั้นอ่ะเอาเข็มขัดฉันมาฉันไม่มี
ได้
เข็มขัดจะใส่แล้วตอนเนี้ย
ถ้าถ้าถ้าจะให้เปลี่ยนก็บอกได้อ่ะ
ฉันหมดเข็มขัดในการที่จะกระทำการใส่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวลองอีก
กางเกงขาสั้นไปเอามีกางเกงขาสั้นป่ะ
ลองอันนี้ ไม่เอามาสองตัว
โอ้ยเวลาไปเที่ยวเนี่ยเตรียมเป็นสิบสิบตัว
อืม
ชุดนั้นชุดนี้
หืม
สี่ห้ากระเป๋า
อ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ <laughs> วีนอีกวีนมาให้หมด ความในใจอะ <laughs> เดี๋ยวลองดูว่าอันนี้มันแซ่บไหม
เวลามานี่ไม่รู้จะเตรียมจากอะไร
ตั้งใจจะมาซื้อ
โอ้ยบอก
อืม โอเคนะ
โอเคโอเคกับใครวะ
ก็ได้อยู่นะ แต่มันจะมีแบบความเผ็ดเผ็ดหน่อย ก็ถือว่าใช้ได้ อืม อันสุดท้าย ไม่บอกหรอกว่าอะไร โอ้ยเผ็ด โอ้ยเผ็ดมาก โอ้ยเผ็ด
เสร็จแล้วเราก็ต้อง รอดูผิวหน้า สดชื่นสดใส
โอ้เผ็ด แสบท้องแน่ อืม ถือว่าโอเคหมดเลย ใช้ได้ เป็นพริกเผา อ่ะลองอีกสักหนึ่งอันแล้วกัน นี่เฉลย โอ้ย เผ็ด แต่อร่อย เผ็ดแต่อร่อยมาก แต่คนกินเผ็ดไม่ได้ก็กินไม่ได้นะนี่ ชิมชิมครับไม่ได้กินเยอะ อืม ก็ใช้ได้ อืม ไม่บอกครับรอติดตาม มาหาแพรรี่แล้วเหรอ เออเน็ตใช้เน็ตอะไรครับผม
บ้านอยู่หลังเขาเหรอ
อืม
แล้วติดข้อมือเลยนะเจ๊
อร่อยแต่เค็ม
ซอเค็มแต่ดี
อันนี้น้ำพริกอาจารย์เบียร์
ซอ เค็มแต่ดี
ชิมอย่างกับขนมเลย
มาอยู่แล้วก็ชวนฉันกินโน่นกินนี่กินอะไรกันฉันก็อ้วนไปหมดพวกหล่อนเนี่ยื
อ ม
น่าเบื่อฉันว่าฉันก็ไม่กินไม่อะไรแล้ว
เค็มแต่ดีเดี๋ยวแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ เนี่ย
ออกชวนฉันกินกลางค่ำกลางคืนกันอะไรก็
หิวมากไหมล่ะ ต้องกินกับข้าวจะพอดีแต่อร่อยนะ สดชื่น <laughs> แอบกลืนน้ำลายตามแล้วเดี๋ยวมันปักตะกร้าให้นะเดี๋ยวขอแบบกลับไปทำก่อน โอ้ฮอรวะ ฮอละครั้ง อย่าเฝ้าเบื่อได้บ่ ยังอยากอยู่ต่ออยู่เด้ เดี๋ยวออกไปเลยก็ได้นะพอแม่ล้างหน้าแล้วเดี๋ยวนาน แล้วค่อยกลับมาทีเดียว
เรื่องของเธอ ไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องรับรู้
เดี๋ยวจะให้อาบไหมล่ะ
เรื่องของเธอ
โอ้ย ทำอะไรอ่ะตัดสินใจบ้าง ไม่ใช่แบบไม่รู้จักวางแผนรู้จักอะไร
หมายถึงว่าว่าใครว่าตัวเองเหรอ
ว่าเธอ โอ้ย เออนั่นล้วงเข้าไป เผ็ด ปาทุกคนเดี๋ยวลงไลฟ์แล้ว มี feel แบบความห้องเหมือนเจ๊หงเนาะ ไปละ